เสร็จสักทีกับรถตู้ VIP คันแรกของ เอ ที Car Sale ภายนอกเราก็เห็นเดิมๆแบบนี้แหละ แต่ภายในอ่ะไม่ธรรมดานะ เป็นยังไงมาดูกัน อื้อหือ เข้ามาแล้วเห็นแล้วหายเหนื่อยเลย กับการตกแต่ง ที่เด่นๆก็จะเป็นส่วนของหลังคา ก็จะตกแต่งแบบลายไม้ผสมกับอะคริลิก นี่อะคริลิกอ่างอะคริลิกสีดำตรงกลางเป็นลายพระอาทิตย์ สวยงามพร้อมระบบเฉด สับไฟได้ สิบห้า เฉดสี แล้วก็ตัวของคอนโซลเนี่ยคอนโซลตัวคอนโซลนี่ก็มีแอบเห็นอ่าซับพาวเวอร์นะฮะ อ๋อ แสดงว่าเครื่องเสียงต้องจัดเต็มแน่ๆ แล้วก็ตัวของบันไดก็เป็นบันไดแบบ VIP ให้ด้วย อ่ะ พูดถึงเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ ก็เครื่องเสียงตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงดอกสิบนะ พร้อมซับพาวเวอร์ก็กระหึ่มดังถึงใจแน่นอน ตัวของเบาะอ่าเบาะนั่งตัวนี้นะ เป็นเบาะนั่ง สิบเอ็ด ที่นั่งนะ ตอนคนขับก็จะเป็น สอง เบาะ ด้านหลังก็จะเป็น เก้า เบาะ เป็นเบาะแบบหนังเน้นกระชับแบบเหมือนคล้ายๆ bucket seat เลยนะ แล้วก็เป็นแบบมิกกี้เมาส์คอยคุมพนักศีรษะให้เวลาเราจะหลับเวลาตอนเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย และตัวราคาคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ Toyota Commuter เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี แต่ง VIP ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดา ราคาเราจัดวางนี่ต่ำล้านเลยนะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับรถสวยๆแบบนี้ เรียกว่าดาวไม่เยอะเลย แล้วผ่อนสบายๆเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้น โอ้โห รถสวยมันก็ต้องมีดาวนะ ลูกสาวสวยก็ต้องมีสินสอดก็เป็นธรรมดา สนใจมารีบจับจองกันได้เลย